สวัสดีค่ะ วันนี้ทักทายเพื่อนๆกันเช้าวันจันทร์นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวนกุหลาบด้านหน้ามาฝากเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าช่วงนี้กุหลาบของเราก็เริ่มร่อยหรอลงทุกทีแล้วนะคะ น้องๆแทบจะไม่มีดอกให้เราได้ชมกันเลยอะค่ะ ก็เนื่องจากสภาพอากาศนะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้ว อย่างที่รู้กันนะคะ กุหลาบจะไม่ชอบหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะออกดอกน้อย และไซส์ของน้องก็จะมีขนาดที่เล็กลงมากๆเลยค่ะ สังเกตจากมองเคอร์ได้นะคะ ดูสิคะดอกเหลือแค่นี้เอง และต้นของเขาก็จะนิ่งๆไปเนาะ ดูสิ หลายๆต้นนิ่งแล้วค่ะ ไม่มีดอกมาให้เราได้ชมนะคะ สังเกตเห็นได้ชัดเลย อ่า แวบๆเมื่อสักครู่คุณถังถุงเงิน ไม่ใช่ถังทองค่ะ คุณถุงเงิน นานๆจะจับภาพได้นะคะ ก็ออกมาแวบเดียวค่ะ มาเร็วไปเร็วค่ะ คุณถุงเงิน รีบวิ่งไปเห่าด้านหน้านะคะ อ่า ส่วน Orange Bubble นะคะ ดูสิ อันนี้ก็จะเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะออกดอกให้เราได้ชมกัน แล้วก็สภาพโดยรวมก็ไม่มีดอกแล้วนะคะ ก็ได้ชมภาพกันเก็บภาพนี้ไว้ก่อนเนาะ อ่า ส่วน เอ่อ ส่วนดอกอื่นๆเราเด็ดทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเริ่มโรยแล้วค่ะ Orange Bubble อยู่ได้ครึ่งเดือนค่ะ โชว์ความงามให้เราได้ชมภาพกันความเก็บภาพความสวยงามของน้องได้ประมาณครึ่งเดือนนะคะ เท่าที่เรา อ่า ย้อนคลิปไปนับดูนะคะ อ่า แมนฟิลด์พาร์คนะคะ อ่า ผิดสิ นั่นไง เอาเข้าแล้ว ช่วงนี้ลืมบ่อยค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่แมนฟิลด์พาร์คนะคะ อันนี้จะเป็น เอาแล้ว เอาแล้ว ชอบลืมค่ะ Precious Moment โอ้ Precious Moment เริ่มลืมเข้าไปทุกวันแล้วค่ะ อาการน่าเป็นห่วงขึ้นทุกทีแล้วค่ะ Precious Moment นี่ก็เดี๋ยวก็เริ่มจะเฉาแล้วนะคะ สังเกตรดน้ำใช่ไหมคะ พอมีน้ำค้างตรงช่วงเกสรของน้องอะค่ะ ก็จะขึ้นคราบสีน้ำตาลแล้ว อ่า น่าจะอยู่อีกไม่ เอ่อ อยู่ได้ไม่กี่วันเดี๋ยวก็ต้องเตรียมเด็ดน้องทิ้งแล้วเนาะ น่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ ก็จัดว่าเป็นดอกที่ทนเหมือนกันนะคะ ออกดอกได้สวยงามมากๆ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งดอกตูมนะ ซึ่งเราไม่ทราบว่าจะดอกใหญ่ไหม แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเล็ก มีขนาดที่เล็กลงนะคะ มาโซระก็ยังคงออกดอกให้ต่อเนื่องนะ แต่ก็น่าจะเป็นดอกสุดท้ายแล้วเหมือนกัน นี่ อันนี้เป็นดอกตูม แต่ดูก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ดูค่อนข้างดอกน่าจะใหญ่อยู่มาโซระ อ่า ที่ผ่านมาดอกน้องก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สวยอยู่นะคะ คอนสแตนต์สวยค่ะ คอนสแตนต์ออกเป็นช่อเลยเป็นพุ่มเลยนะคะ อ่า ออกครบแล้วนะ ยังขาดอีกหนึ่งดอกนะ โอ้ จะซ้อน จะถ่ายภาพยังไงให้เพื่อนได้เห็นชัดๆเนาะ อ่า เอาเท่าที่ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ อ่า อันนี้กำลังแลกแย้ม อ่า ครบแล้ว ออกดอกครบแล้วค่ะ เท่าที่ดู อืม อันนี้ยังบานไม่เต็มที่ แต่สามดอกสี่ดอกนี่คือบานเต็มที่แล้วค่ะ ออกดอกทีเป็นพวงเป็นช่อเลย แล้วก็ดอกใหญ่นะคะ ดอกไม่เล็ก คอนสแตนนี่ สวยงามมากๆเลยค่ะ ออกมานี่ฟอร์มดอกน้องใหญ่เป็นปกติเลยค่ะ แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นการออกดอกครั้งสุดท้ายเหมือนกันเนาะ อ่า ส่วนนี้นินฟานะคะ นินฟาสวยเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนขา ดูสิ นินฟาสวยมากๆ สีหวานมากๆ เออ สวยสวยสวยจริงๆค่ะ ให้เพื่อนๆชมดอกนะ ดอกก็สมบูรณ์นะคะ ดอกไม่ถึงกับบางหรืออะไรมากค่ะ ดอกค่อนข้างใหญ่อยู่ แล้วก็สมบูรณ์อยู่ค่ะ สีก็ยังสวยเหมือนเดิม สวยจริงๆนินฟา อ่า ดูแล้วก็น่าจะเป็นดอก ดอกสุดท้ายเหมือนกันนะ ยังไม่เห็นมีดอกตุมๆให้เราได้ชมเลยอะค่ะ เออ ช่วงนี้อาจจะมีดอกให้ชมยากหน่อยนะ สภาพอากาศหน้าร้อนต้องทำใจ แค่เพี้ยไฟไรแดงไม่บุกสวนเราเราก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ เพราะเพี้ยไฟไรแดงปีนี้เขาบอกว่าดุจริงๆ ดุมากๆหลายสวนนี่คือจาก สามสิบ ต้น เหลือ สิบ ต้นก็มีค่ะ หรือบางสวนนะคะ ไปทั้งสวนเลย เรากังวลมากๆ ก็อาศัยฉีดป้องกันไปก่อนนะคะ จะป้องกันได้นานแค่ไหนหรือจะอะไรยังไงก็รอติดตามและเป็นกำลังใจให้เราไปด้วยนะ กังวลจริงๆค่ะ มือใหม่เรายังไม่เคยเลี้ยงในช่วงฤดู ฤดูหรือว่าหน้าร้อนเนี่ยเรายังไม่เคยเลี้ยงน้องๆเลยค่ะ ยังไม่มีประสบการณ์ด้วยตรงนี้ โอ้ นินฟาสวยจริงๆค่ะ ขอขออนุญาตเก็บภาพนิดนึงนะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นน้อง เพราะว่าน้องสวยจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่แน่ใจว่าจะมีดอกให้เราชมอีกไหม นะ มีอะไรที่บันทึกเก็บภาพไว้ได้ขอบันทึกเก็บภาพไว้นานๆก่อนนะคะ อย่างน้อยได้ชมความงามของน้องไปก่อนเนาะ สวยมากๆนินฟาสวยจริงๆค่ะ อ่า ผ่านไปที่ต้นถัดไปนะ ที่ยังอยู่กับเรา มาโซระอีกต้นหนึ่ง น่ารักมากๆ ดอกก็สวยมากๆนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ว่าไซส์ของน้องก็จะเล็กลงนิดนึงค่ะ อ่า อันนี้ก็คือต้นที่มีปัญหานะ เดี๋ยวเรา อ่า เอากล้องไปจับภาพใกล้ๆ สวยนะ มาโซระมีกลิ่นหอมนะคะ สวยมากๆ ดอกซ้อนกัน ดูสิ อ่า เก็บภาพใกล้ๆนะคะ อืม สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็ อ่า นี่ก็จะมีอีกหนึ่งดอกตูมเล็กๆนะ ที่รอให้เราได้ชม อ่า นี่นะคะ เล็กเกินค่ะ แทบไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่าจะดอกออกมาเป็นลักษณะไหนนะ รอติดตามชมกันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ ช่วงหน้าร้อนดอกอาจจะไม่ค่อยมีมาโชว์เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมความงามกันมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนาะ อ่า แต่ก็รอลุ้นแล้วก็รอเป็นกำลังใจให้กันไปกันเรื่อยๆนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลงของน้องๆ เอ่อ ในการต่อสู้กับเพลี้ยไฟไรแดงนะคะ แล้วก็ความร้อนนะคะของแดดช่วงเมษานี่น่ากลัวสุดๆ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเจอสภาพแบบไหนนะคะ น้องๆจะเป็นยังไงกันบ้างก็ไม่รู้ก็ต้องมาปรับเปลี่ยนการเลี้ยงดูนะคะ ตามสภาพแวดล้อมตามสภาพอากาศกันต่อไปค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ สำหรับการติดตามนะคะ สำหรับไลค์ สำหรับคอมเมนต์นะคะ คำแนะนำ ข้อซักถาม การทักทายต่างๆที่มีเข้ามาอยู่ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เรามากๆเลย ขอบคุณจริงๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ